สวัสดีจ้ะพี่น้อง นี่สิพามาเบิ่งอันนี้ เบิ่งหน่อไม้ไหมพี่น้อง หน่อไม้ผลิตน้ำ ผลิตน้ำออกมา แม่ก็มากิน ฝนบ่ตกเลยพี่น้องแต่ว่าน้ำมันผลิตออกมามา มาออกมาหลายๆแล้วมันก็ หย่อยลงใส่เหงามัน หย่อยลงใส่เหงามันเพื่อรอเลี้ยงตัวของมันเอง มันบ่คือต้นไม้ต้นอื่นเลยพี่น้อง มาพี่น้อง พุ่นน่ะน้ำ น้ำมันผลิตออกมาเอง ฝนบ่ตกเลยพี่น้อง แต่ว่าพุ่น น้ำ พุ่นย่อยลงมาเต็มเหงามันเลย พี่น้อง แต่เพราะว่าหน่อไม้มันคือทนทานแท้พุ่นน่ะ มันสามารถผลิตน้ำ ผลิตน้ำออกมาจากนี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง แล้วมันก็สิย่อยลง ย่อยลงน้ำเหงามันน้ำ น้ำไอ้ต้นมัน แล้วมันก็ลงไปล่อเลี้ยง ลงไปล่อเลี้ยงเหงาของมันเอง ผู้ใดบ่เคยเห็นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะย่อยลงเปิด มันบ่แม่นน้ำฝนเด้อพี่น้อง เป็นน้ำหน่อไม้ หน่อไม้มันผลิตผลิตโตออกมาจาก หน่อของมัน นี่พี่น้องเห็นบ่ ปาโธ่ เปียกเลยบ่แม่นน้ำฝนเด้อพี่น้องอย่าสว่าน้ำฝนเด้อ ผลิต ผลิตน้ำออกมา พุ่น ขึ้นมองปลายมันเต็มเปียกหมอดยอดเลยพี่น้อง มืดมืดมืด นี่พี่น้อง มันก็ย่อยลงย่อยลงเหงามัน ล่อเลี้ยงเหงาของมันเอง ข้ามาเบิ่งด้านนี้ ข้างนี้พี่น้อง ข้างนี้บ้าง พุ่น ย่อยลงมา ย่อยลงมาน้ำเหงาย่อยลงมา ย่อยลงมาอืม มันย่อยลงมา น้ำมันผลิตเอง พี่น้อง เศร้าเลยมัน มันเปียกเห็นบ่ ลงมาหาหากของมัน เฮ็ดให้มันได้อยู่หน่อยลงมา ก่อน ก่อน ก่อนน้ำ หน่อไม้มันคือทนทานแท้หน่อไม้เป็นหยังคือจั่ง บ่มีฝนบ่มีหยังมันก็คือจั่งอยู่ได้ นี่ล่ะมันมันหดมันหดเอาน้ำหดตัวของมันเอง คือผลิตน้ำออกมา ผลิตน้ำออกมาแล้ว พู้นน่ะ นี่พี่น้อง พี่น้องเคยสังเกตบ่ผู้ใดปลูกหน่อไม้ เคยสังเกตเบิ่งบ่ว่า ต้นไผ่นี่ มันเป็นหยังมันคืออยู่ได้ โดยในในไอ้เวลา ที่มันแห้งมันแล้ง มันก็สามารถอยู่ได้ แบบ บ่ต้องรอน้ำฝนเลยพี่น้องพู้น ผลิตน้ำออกมา โอ้ยหย่อยลงมา ปกๆ หย่อยใส่หัว <laughs> เกิดเปียกแล้ว เบิ่งแหน่ เปิด พี่น้องเคยเห็นบ่นี่พี่น้อง เคยเห็นหน่อไม้เลี้ยงเจ้าของเองบ่ น้ำหยังก็บ่ได้หดมันเดะ เปียกหมอนยออยู่นี่พี่น้อง พู้นน่ะ ป๊าด พู้นเบิ่งอันนี้ เปียกเลยพี่น้อง เปียกเลยมันหล่นลงมาน้ำน้ำมันย่อยลงมา มันหล่อเลี้ยงเจ้าของนี่หากมัน เห็นบ่ เห็นน้ำ เปียก อืม นี่ย่อยลงมา ผู้ใดบ่เคยนั่นก็ไปสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ที่หมู่เจ้าปลูกไว้มันสิเป็นจั่งซี้บ่พี่น้อง มันสิปล่อยน้ำลงมาหล่อเลี้ยงเหง้าเจ้าของบ่ ปล่อยน้ำลงมาเลี้ยงเจ้าของคือจั่ง อยู่นี่บ่พี่น้องไปสังเกตเบิ่งเด้อผู้ใดปลูกหน่อไม้ เปียกพู้น พู้นมีแต่น้ำ น้ำอยู่พู้น น้ำ อืม เนาะพี่น้อง เบิ่งน้ำ เดี๋ยวไปเบิ่งหน่อหน่อยเด้อพี่น้องหน่อหน่อยหน่อย หน่อหน่อยนี่ก็ เราเลี้ยงกับของคือกันนี่ นั่น อย่ามากวน ตะกี้ นี่พี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่เนี่ยมันหน่อยลงมา อ่ะกวนแม่นะลูก โอ้ยข้าก็ดำฝนนะพี่น้องเอ้ย มันก็น้ำฝนมันผลิตแล้วมันปล่อยลงมาน้ำเงา ปล่อยลงมาน้ำลำ ปล่อยลงมาลำลำแล้วก็ลงมาหาเงา รอเลี้ยงกับของเองเลย แม่งก็หลายแม่งมากินน้ำแม่งมากินน้ำ น้ำใหม่ผลิตออกมา อัศจรรย์เนาะพี่น้องเนาะ เอานะพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งไงหน่อไม้ หน่อไม้ใส่น้ำหดเจ้าของเอง เนาะผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งได้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่รับชมขอบคุณหลายๆที่เป็นเพื่อนกันมาตลอด ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักคลิปใดก็ อย่าลืมเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า